นี่เพิ่งทิปที่ 1 เองนะครับ เรายังมีอีก 2 ทิปนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าโหทำ past paper ให้เยอะเนี่ย แล้วถ้าเวลามันเหลือน้อยจะทำยังไงนะครับ หรือถ้าใครบอกว่าอ่ะเวลาไม่ได้เหลือน้อยหรอกแต่ว่ายังเหลืออีกหลายปีเลยกว่าจะสอบนะอย่างอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ย มีวิธีไหมที่เราจะสามารถทำ past paper ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าการสอบอย่างยกตัวอย่างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง igcse เนี่ยมันสอบหลายวิชาพร้อมกันมากเลยทำ past paper เยอะๆถ้าทำไม่กี่วิชาทำได้ แต่ถ้าทำหลายวิชาพร้อมกันจะทำยังไงดีคำแนะนำคือแบบนี้ครับ Early exam รู้ไหมครับว่า igcse เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสอบแค่รอบสุดท้ายของ year 11 ที่เป็นสีส้มเนี่ยก็ได้ เราสามารถเอาบางวิชามาสอบล่วงหน้าได้ครับ จุดเริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก่อนขึ้น year 9เนี่ยเรา recommend เด็กทุกคนว่าให้ทำ career test นะครับทำ career test ทำไมทำ career test เพื่อให้รู้ว่า interest หรือความชอบคืออะไร personality หรือบุคลิกภาพเป็นยังไง aptitude หรือความเก่งความถนัดคืออะไร จากนั้นตรงนี้จะได้เป็นข้อมูลว่า career ที่เหมาะกับเราคืออะไร course ที่เหมาะกับเราตอน university คืออะไร และ education planning exam planning ของเรา การวางแผนการเรียนและการสอบของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าวิชาไหนครับที่เราควร start early tuition ตั้งแต่ year 9 ที่เราควรเรียนล่วงหน้าตั้งแต่ year 9 พอเราเรียนบางวิชาตั้งแต่ year 9 ครับ ไม่นานเราก็จะเรียนจบ พอไม่นานเราก็จะเรียนจบเนี่ย อย่างบางคนเนี่ย start early tuition ตั้งแต่ year 9 เนี่ย ประมาณก่อนขึ้น year 10 นี่เรียนจบแล้วนะ เรียนจบแล้ว พอเรียนจบปุ๊บเนี่ย เหลือเวลาเนี่ยโหทำ past paper อย่างยาวเลยอะกว่าจะถึงสอบเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสอบตอน year 11 ก็ได้ทำ past paper ตรงนี้เอา 1 ปีพอนะครับทำย้อนหลัง 10 ปีทำไปเรื่อยๆ ศึกษา mark scheme ดู examiner report แล้วจัดไปเลย year 10 เทอม 3 เดือน May June early exam 3-4 วิชาแรกที่เราเรียน start early tuition อาจจะเอาบางตัวมาสอบเป็น early exam ตอน year 11 เทอม 1 รอบ October November ก็ยังได้คุณจูนลองคิดภาพครับ เด็กคนหนึ่งปกติเรียน igcse 10 ตัว 11 ตัวหรือ 12 ตัวเนี่ย ถ้าทำ early tuition อย่างน้อยเนี่ยประมาณ 5 หรือ 6 ตัวเนี่ยอ่ะ3ตัวแรกสอบรอบนี้ตอน year 10 เทอม 3 อีก 3 ตัวสอบ year 11 เทอม 1 สอบไปแล้ว 6 ตัว รอบสุดท้ายเหลือแค่ 5 ตัวเงี้ย รอบนี้ทำ3ตัว รอบนี้ทำ3ตัว รอบสุดท้ายทำ5ตัว ทำรอบละนิดละนิดละนิดเนี่ยไอการทำ past paper เสร็จ 10 ปีเนี่ยครูจูนว่าเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะมีเวลาค่อนข้างเยอะ
เป็นไปได้ เวลาใช่ไหมแทนที่งานมันจะเยอะๆ เรามาทยอยทยอยทยอยทำเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้ว แถมเวลาศึกษา mark scheme examiner report เนี่ยคือเหลือเฟือเลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราแนะนำนะครับ ใครกำลังจะขึ้น year 9นะครับทำ career test วันนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าแผนของเราต่อจากนี้ 5 ปี 10 ปีเนี่ยคืออะไร แล้วโดยเฉพาะยิ่งแผนสอบ igcse เนี่ยเราจะ split เป็นแต่ละรอบแต่ละรอบยังไงบ้าง เพื่อให้เราเก็บ A star ให้ได้มากที่สุดนะครับนะ